สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูแหม่มฟอร์ดโปรโมชั่นที่ช่องTEE FORDนะคะ วันนี้เรากลับมากับเจ้าตัว Raptor คันนี้ค่ะ ตัวนี้หายากมากๆเลยสีนี้นะคะ ตัว Raptor ของเรานะคะ ราคาขายของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,729,000 บาทค่ะ ตัวนี้เราตกแต่งให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็ซื้อรถกับหนูแหม่มไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันค่ะว่า หนูแหม่มตกแต่งติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้าง ค่ะสำหรับเจ้า Raptor คันนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ราคาขายก็จะอยู่ที่ 1,729,000 บาทค่ะ ก็เราได้ตกแต่งให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ สังเกตดูที่แม็กนะคะ และไฟหน้าเพิ่มด้วยกันชนหน้าเหล็กนะคะ แบบนี้เลยจ้า เรามาดูกันที่ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าของเรานะคะ เราก็อัปเกรดให้ลูกค้านะคะ เป็นไฟหน้ามัสแตงแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มครีบฉลาม3ครีบให้ลูกค้าตรงนี้นะคะ เดิมของเจ้าตัว Raptor ค่ะ ก็จะมี daylight อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมี ไฟโปรเจคเตอร์หลอดแก้วแบบนี้มาอยู่แล้วนะจ๊ะ เราก็เปลี่ยนสีให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีน้ำเงิน หรือว่าจะเป็นสี ถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวกันชนหน้านะคะ Hamer แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปของ Hamer เลย ใครๆก็ใส่แต่กันชนหน้าแบบนี้ของ Hamer นะคะ พร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงค่ะ แล้วก็ตุ้มกันกระแทกตรงนี้นะคะ มีให้เวลาเราขับรถก็จะไม่เกิดเสียงกระแทกรบกวนให้กับลูกค้านะคะ นี่ค่ะ สัญลักษณ์ของ Hamer แบบนี้เลยจ้า สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตามมาที่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างเราก็ใส่ตัวเป็นแข้งกันหินให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ ป้องกันเครื่องยนต์ของเรานะคะ ไม่ให้โดนหินกระเด็นใส่นะคะ ก็แข้งตัวนี้ก็จะเป็นของ Hamer ด้วยเช่นเดียวกันจ้ะ แล้วก็ด้านล่างนี้นะคะ นี่คือช่วงล่างโช้ค Fox ของเรานะคะ ในรุ่นของ Raptor แบบนี้เลยจ้า มากันที่ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เป็นแม็กขอบ 22 นะคะ ออฟลึกแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับยาง อย่างนี้เลยค่ะ ยางก็จะเป็นยางรัดนะคะ แก้มเตี้ย หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้เลยจ้า สวยหล่อดุดันจริงๆค่ะ ด้านข้างนะคะ เราก็สังเกตที่ฟิล์มนะคะ ตัวนี้หนูแหม่มก็ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้านะคะ ก็ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้มของฟิล์มได้นะคะ มากันที่ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายของเราก็หล่อเท่ไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ สังเกตได้ง่ายๆตัวไฟท้ายของเราค่ะ ไฟท้ายหนูแหม่มก็อัปเกรดไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED แบบนี้ให้ลูกค้านะคะ พร้อมกับกันชนเหล็กนะคะของ Hammer อีกเช่นเดียวกันค่ะ เป็นทรงยอดฮิตเหมือนเดิมนะคะ ก็เข้าเซตกับกันชนคันด้านหน้าของเรานะคะ แล้วก็มากันที่ตัวท่อค่ะ ตรงนี้ก็อัปเดตท่อให้ลูกค้านะคะ เป็นท่อ Akrapovic ปลายท่อแบบนี้เลยนะจ๊ะ เสียงก็จะเพราะไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือด้านท้ายตัวท่อเดิมนะคะ เราก็นำขึ้นใส่หลังรถไว้นะคะบอกเราส่งมอบคืนให้ลูกค้าไปด้วยนะจ๊ะ สวยหล่อมากค่ะ เห็นท้ายก็หล่อแล้ว ก็ ส่งท้ายนะคะ ก็ฝากเจ้า Raptor คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่า Raptor คันนี้ค่ะ ราคาขายก็จะอยู่ที่ 1,729,000 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะคะ ให้กำลังแรงม้าถึง 213 แรงม้าเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ โทรมาที่เบอร์ด้านบนสอบถามหนูแหม่มได้เลยนะคะ เกี่ยวกับโปรโมชั่นในการออกรถนะคะ หรือว่าจะปรึกษาในเรื่องของการ ออกรถว่าอาชีพไหนบ้าง ใช้อะไรใช้เอกสารอะไรบ้างในการออกรถนะคะ ก็ สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็ ฝากไว้อีกนิดนึงนะคะ ซื้อรถกับหนูแหม่มค่ะ รับรองได้เลยค่ะว่าถูกใจแน่นอนค่ะ ในเรื่องของโปรโมชั่นและก็บริการหลังการขายนะคะ สำหรับวันนี้หนูแหม่มต้องไปก่อนนะ คลิปหน้าหนูแหม่มจะนำคันไหนมารีวิวให้ดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูแหม่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ